บ้านเช่า ลาล่า อาร์สยาม เผยสถานะแท้จริง ฟิล์ม รัฐภูมิ ในอดีต ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ เป็นนักร้องดังสุดฮอตขนาดที่ว่ามีสาวๆตามกรี๊ดกันเป็นจำนวนมาก และ ก็ยังเป็นนักแสดงอีกด้วยและเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานและเจอกับ ข่าวฉาวมากมายแต่เขาสามารถรับมือกับมันได้ตลอดลาล่า อาร์สยาม กับฟิล์ม รัฐภูมิ ถ้าใครที่ติดตามใน IG ส่วนตัวของทั้งคู่นั้น ก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆออกมาบ่อยๆ ทั้งกอดทั้งหอม และช่วงที่ซีวีกำลังมาซึ่งหนัก ขณะที่ว่าลาล่า อาร์สยาม ไม่มีรถใช้แล้ว ฟิล์ม รัฐภูมิ ก็ควักตังของตัวเองมากกว่า 200,000 บาทมอบให้แก่ ลาล่า อาร์สยาม เพื่อนำไปดาวน์รถใหม่ ซึ่งหลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่า ตกลงแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขานั้น มันเป็นอะไรยังไงกันแน่ หลังจากที่ลาล่า อาร์สยามลงคลิปขอบคุณฟิล์ม รัฐภูมิใน TikTok และ Instagram ส่วนตัว ที่น้องชายสุดที่รักมีน้ำใจให้หยิบยืมตังก้อนโตไปซื้อรถแต่ก็ไม่วายมีประเด็นดราม่าชาวเน็ตคอมเมนต์แรง จนทำให้เจ้าตัวทนไม่ไหว ต้องออกมาอธิบายแบบละเอียดยิบว่าทำไมฟิล์มถึงให้ตังมาใน Facebook ส่วนตัวของเธอ โดยมีข้อความว่าให้ยอทุกๆคนคะ ทำไมคนบางคนถึงได้คิดอะไรได้แคบและแย่ขนาดนี้ ในขณะที่เกิดมาเป็นคนด้วยกันเขาแสดงน้ำใจกันก็หาว่าสร้างภาพฉันงง แล้วก็พูดกล่าวร้ายต่างๆ นานาไปเฮ้ยยอ สิ่งที่ลาล่าจะพูดต่อไปนี้เพื่อปกป้องพี่ฟิล์มน้องอันเป็นที่รักของลาล่าทุกคนรู้ดีว่า ฟิล์ม เจออะไรมาหนักมากก่อนหน้านี้ และสิ่งที่ฟิล์มทำกับลาล่ามันคือสิ่งที่น้องมีน้ำใจกับเราหรือเรียกสั้นๆว่า เราคือครอบครัวก็ว่าได้ แพลตฟอร์มลาล่าแทบแตกกับคอมเมนต์ไปทางที่ลบ และดูถูกน้องและลาล่า ฉะนั้นคอมเมนต์ไหนที่เป็นคำพูดดูถูกพวกเรา ลาล่าจะทำการลบออกให้หมดเหลือไว้แต่ข้อความที่ดีๆ และรักพวกเราจริงๆ ทำไมฟิล์มถึงเอาตังค์ให้ลาล่า ตอบเรารู้จักกันมา10 กว่าปี แทบจะเป็นครอบครัวที่ช่วยเหลือกันมาตลอดตังค์ที่ให้คือให้ยืมแบบไม่คิดดอกเบี้ยเพราะน้อง อยากให้เราขยันทำงานจะได้เสียแค่ค่าผ่อน รถไม่ต้องดาวน์เพราะน้องดาวน์ให้แล้วทำให้ฟิล์มไม่ไปช่วยคนที่ด้อยโอกาสการนี้ต่อฟิล์ม ช่วยครับเพียงแต่สิ่งที่ฟิล์ม ช่วยฟิล์มไม่ได้โพสแต่การที่ทุกคนเห็นข่าวนี้เพราะลาล่าเป็นคนโพสถ้าฟิล์มจะทำดีเพื่อเอาหน้าทำไมฟิล์มถึงไม่โพสและคะคิดถึงข้อนี้ด้วยจริงไหม บ้านลาล่าหลังใหญ่โตจะมาช่วยลาล่าทำไมตอบคุณนนท์เอ้ยบ้านนะไม่ได้ซื้อสดผ่อนค่ะเข้าใจนะว่าผ่อนขยะรถเพื่อปลดภาระออกไปแล้วมีรถทำไมตอบคำถามนี้ รถซึ่งตอนนี้ลาล่าก็เริ่มมีงานทำแล้ว พอที่จะรับผิดชอบบางอย่างได้แล้ว ค่าผ่อนรถมันไม่ได้ผ่อนเดือนและแสนค่าก่อน ที่จะทำอะไรเราได้คำนวณค่างวดต่อเดือนแล้วว่าไหวหรืออาจไม่ไหวฟิล์มซื้อรถ ให้ลาล่าทำไมตอบง่ายๆ เพราะน้องเป็นห่วงไง เราอยู่คนเดียวทำงานกลับดึกดึกดื่นข้าวของพลุงพลังจะให้เรานั่งแท็กซี่ในยามดึกน้องเป็นห่วงพี่แบบนี้ คง ไม่ผิดมั้งเราเรียกคนดีคิดดีต่างหากควรขอบคุณฟิล์มและตบมือให้ฟิล์มด้วยซ้ำไปในสิ่งที่ทำกับพี่สาวทำไมฟิล์มไม่ไปช่วยคนอื่นตอบคนอื่นคือใครคะคนอื่นฟิล์มหมอสนิทไหมคนอื่นสนิทกับฟิล์มไหมแล้ว ถ้าคนอื่นที่ฟิล์มจะให้ยืมตังค์ฟิล์มจะได้คืนไหมพวกคุณคิดให้ดีๆก่อนที่ฟิล์มจะไปช่วยคนอื่น ถามหน่อยเถอะคะระหว่างคนในครอบครัวฟิล์มที่เป็นลาล่ากับคนอื่นที่ฟิล์มไม่รู้จักคุณคิดว่าฟิล์มจะช่วยพี่สาวเขาที่เป็นลาล่าหรือคนอื่นที่ฟิล์มไม่รู้จัก